อายุเท่าไหร่ถึงจะสอบใบขับขี่เครื่องบินได้ แต่จริงๆ คือมันใช้คำถามนั้นไม่ได้นะ ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงสอบเป็นนักบินได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปสอบใบขับขี่เครื่องบินอย่างเดียวได้นะครับผมเราต้องเรียนเท่านั้นนะฮะจะมีหลักสูตรที่เปิดสอนให้เราเป็นนักบินนะครับผมโดยที่หลักสูตรที่เปิดสอนเนี่ยมีก็หลายหลักสูตรมากเลยนะครับผมหลักสูตรขับเครื่องบินส่วนบุคคลนะอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับส่วนหลักสูตรพาณิชย์นะต้องอายุ แปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแต่บางที่นะเขาก็จะรับเฉพาะคนที่จบปริญญาตรีหรือเรียนควบคู่เท่านั้นนะหมายถึงอะไรครับเรียนควบคู่นี้ก็คือเรียนหลักสูตรนักบินบวกกับปริญญาตรีนะอันนี้คือบางที่นะครับบางที่เขาก็รับตั้งแต่ สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีเลยนะครับลองไปดูว่าสถานที่ไหนเขารับอะไรยังไงบ้างนะครับเวลาเราเนี่ยเรียนจบนักบินแล้วนะครับผมถ้าต้องการที่จะไปทำงานในสายการบินเนี่ยสายการบินเขาจะมีการกำหนดอยู่แล้วว่าต้องจบป.ตรีอยู่ดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเป็นนักบินนะครับผมก็เรียนจบป.ตรีด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเรียนสายการบินนะครับมันก็จะได้ทำงานต่อได้ด้วยนะครับผมแต่กันนั้นแหละครับผมคนที่เรียนสายการบินนะต้องมีทุนหนานิดนึงนะครับผมพอมารีไปดูมาแล้วค่าเรียนนี่โอ้โห แพงเลยล่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นี่คือแพงเลยนะแต่บางคนอาจจะไม่ได้แพงนะคือแล้วแต่สถานที่ที่เขาเปิดสอนด้วยนะครับผมบางที่นี้บางรีบอกเลยว่าสองล้านอัพ สองล้านอัพไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดนะสองล้านอัพนะครับหรือว่าบางที่เขามากกว่านั้นนะครับผมแต่ถ้าใครมีทุนหนาแล้วอยากเรียนก็ลุยโลดครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ